ครับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาสู่ในวิชาเครื่องเสียงนะครับ เบื้องต้นนะครับใน ตอนที่ 11 นะครับ การแยกเสียงทุ้มแหลมและการ ป้องกันลำโพงนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปชมกันเลยนะครับ การ แยกเสียงทุ้มแหลมให้กับลำโพงนะครับ ก็คือลำโพงแต่ละชนิดนะครับ มีการ รับสัญญาณเสียงนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ โดยโครงสร้างของลำโพงเนี่ยก็จะผลิตมาจาก ขดลวดนะครับโลหะต่างๆเนาะชนิดของกรวยลำโพงนะครับ ซึ่งก็จะมีผลต่อการตอบสนองความถี่นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ลำโพงทุกชนิดนะครับรับทุกความถี่เหมือนกันหมดนะครับก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของคุณภาพเสียงที่ออกมาเนี่ยนะครับ จะทำให้ เสียงบางช่วงบางตอนเนี่ยขาดหายไปนะครับ แล้วก็ บางช่วงความถี่ก็จะแรงขึ้นมากกว่าปกตินะครับ ก็เกิดปัญหานะครับทำให้ เสียงไม่เป็นไฮไฟก็คือคุณภาพเสียงที่ไม่ดี นะครับ ก็ต้องมีอุปกรณ์ ในการที่จะ แยกนะครับ แยกสัญญาณเสียงออกเป็นส่วนๆนะครับ เพื่อจะใช้ให้เหมาะสมกับ ลำโพงแต่ละชนิดแต่ละโครงสร้างนะครับ โดยเราจะเรียกว่าวงจรแยกเสียงทุ้มแหลมหรือ crossover network นะครับ ก็มาช่วยกำหนดย่านความถี่ เสียงให้เหมาะสมกับลำโพงแต่ละชนิดนะครับ ที่ส่งเสียงออกมานะครับ วงจรแยกเสียงทุ้มแหลมเนี่ยผลิตออกมานะครับ มี2ชนิดนะครับ ก็ชนิดแรกก็คือ แยกความถี่สัญญาณนะครับ ออกเป็น 2 ช่วงความถี่นะครับ คือแยกเป็นความถี่ต่ำ คือเสียงทุ้มนะครับ แล้วก็แยกเป็นความถี่สูงคือเสียงแหลมนะครับ ชนิดที่ 2 ก็คือแยก ความถี่เป็น 3 ช่วงความถี่ก็คือเป็นความถี่ต่ำนะครับหรือเสียงทุ้มนะครับ ความถี่กลางก็คือเสียงกลางนะครับ แล้วก็ความถี่สูงก็คือเสียงแหลมนะครับ โดยการกำหนดนะครับจุดความถี่ตัดข้ามหรือว่า cross over frequency นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ดูในรายละเอียดกันนะครับ วงจรนะครับแยกเสียงทุ้มแหลมให้กับลำโพงนะครับ ก็ใช้ หลักการของ วงจรพวก low pass filter นะครับ ที่ใช้ในการกรองความถี่ต่ำผ่านนะครับ แล้วก็ high pass filter นะครับ ที่ใช้ในการ กรองความถี่สูงผ่าน แล้วก็ band pass filter นะครับ ที่ใช้ในการ กำหนด ความถี่ย่านเสียงกลางผ่านของลำโพงนะครับใช้ในการแยกเสียงนะครับ ก็จะเห็นตามรูปนะครับก็จะมีการต่อ วงจรนะครับ อย่างเช่นเจ้า ตัว ขดลวดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น วงจรที่เป็น low pass filter นะครับ ก็คือ จะยอมให้เสียงทุ้มหรือว่าเสียงที่มีความถี่ต่ำออกลำโพงนะครับ เท่านั้นนะครับ ส่วนความถี่สูงก็จะถูกกั้นเอาไว้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว C หรือตัว capacitor นะครับ ก็จะเป็น ตัวกรองเสียงแหลมนะครับ ก็จะยอมให้ พยางเสียงที่เป็นเสียงแหลม หรือว่าความถี่สูงเนี่ย นะครับผ่านออกลำโพงนะครับ แต่ความถี่ต่ำก็ถูกกั้นเอาไว้นะครับ แล้วก็ แบบเสียงกลางนะครับ ก็คือ band pass นะครับ ก็จะมีทั้ง L ทั้ง C นะครับ เพื่อกำหนด ย่านนะครับ กำหนด range นะครับ ระหว่างสูงกับต่ำนะครับ ให้ความถี่ที่อยู่ในย่านตรงกลางเนี่ยนะครับ สามารถ ออกลำโพงได้นะครับ ส่วนความถี่ที่ อยู่ในระดับที่สูงกว่าหรือต่ำกว่า ก็จะไม่สามารถออกลำโพงได้ก็ถูกกั้นไว้นะครับ โดยมีการ นะครับแบ่งรายละเอียดนะครับของกราฟเส้นจุดตัดความถี่ นะครับ เสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยออกเป็นระดับเป็นหรือว่าเป็นออเดอร์นะครับ ซึ่งระดับที่1เนี่ยเป็นการตัดความลาดเอียงของเส้นกราฟที่ 6 เดซิเบลนะครับ ก็จะใช้มีอุปกรณ์ใช้เพียงตัวเดียวต่ออนุกรมกับ ลำโพง นะครับ ตามรูปนะครับก็จะเห็นว่าจากรูปที่ 11.2 นะครับ เป็นวงจรแยกเสียงทุ้มแหลมแบบระดับลำดับที่1นะครับ ก็จะเป็น กอไก่นี่คือลำโพงเสียงทุ้มหรือว่าชื่อว่าวูฟเฟอร์นะครับ จะต่อกับตัวเหนี่ยวนำนะครับ แบบอนุกรมกับลำโพงนะครับ ส่วนตัวขอไข่รูปขอไข่นะเป็นลำโพงเสียงแหลมนะครับ หรือว่า tweeter นะครับ จะต่อตัวเก็บประจุ เอาไว้นะครับ อนุกรมกับลำโพงนะครับ แล้วก็ ลำโพงเสียงกลางนะครับ หรือว่า mid range นะครับ ก็จะต่อทั้งตัวเหนี่ยวนำและตัวเก็บประจุอนุกรมกับลำโพงนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น ออเดอร์2หรือว่าระดับที่2นะครับ จะเป็นการ ใช้จุดตัดความลาดเอียงของเส้นกราฟที่ 12 เดซิเบลนะครับ ในการออกแบบนะครับ ก็จะมีรูปร่างวงจรเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีการเพิ่มนะครับ เพิ่มอุปกรณ์ ตัวหนึ่งเข้าไป ต่อขนานนะครับด้วยนะครับ อย่างเช่นเสียงทุ้มก็จะมีตัว C เพิ่มมา แต่ว่าต่อแบบขนานแทนนะครับ ไม่อนุกรมนะ อันนี้เสียงแหลมก็จะมีตัว ขดลวดเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ ในส่วนของเสียงกลางก็จะมี L กับ C เพิ่มขึ้นมาอีก2ตัวนะครับเพื่อใช้ในการ กำจัดเสียงที่ไม่ต้องการออก แล้วก็ ยอมให้เสียงที่ต้องการออกลำโพงเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาสู่ ออเดอร์3หรือว่าลำดับที่3นะครับ ก็จะเป็นการใช้จุดตัดความลาดเอียงของเส้นกราฟที่ 18 เดซิเบลนะครับ ในการเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปเพื่อจะ เพิ่มระดับการคัดแยกเสียงนะครับ ก็จะเห็นว่าอุปกรณ์เนี่ยเพิ่มเป็น3ชิ้นนะครับเป็น3ชิ้นแล้วนะมีเพิ่มออกมานะครับ จากของเดิมนะครับ ก็เป็นรูปร่างตามนี้นะครับนักเรียนดูไว้ นะว่า ในการแยกนะครับในการแยกความถี่เสียงแล้วเราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างก็จะเป็น ตัวขดลวดนะครับหรือว่าตัว L หรือว่าตัวเก็บประจุ ที่เราเรียกสั้นๆว่าตัว capacitor หรือว่าตัว C นะครับ ต่อมานี้เป็น สูตรการคำนวณนะครับในการ หาค่าของตัว L ตัว C ที่จะมาคำนวณมาใช้ในการต่อวงจรนะครับ ก็จะหาได้จากอย่างเช่นตัวเหนี่ยวนำนะครับ หาได้จากการเอา 1,000 นะครับคูณกับ impedance ของลำโพงนะครับแล้วก็หารด้วย 6.283 คูณกับความถี่ตัดข้ามนะครับ ความถี่ที่เราต้องการจะตัดนั่นเองนะครับจุดตัดนะแล้วก็ ส่วนของ ตัว C เนี่ยหาด้วยการเอา ครับ1 ล้านนะครับเป็นตัวตั้งและหารด้วยนะครับผลคูณ ของ 6.283 คูณกับค่า impedance ลำโพงนะครับแล้วก็ความถี่ที่ต้องการตัดนะครับ ก็จะได้ ตัวค่า L ได้เป็นมิลลิเฮนรี่ส่วนค่า C ได้เป็นไมโครฟารัดออกมาครับแล้วก็ไปเลือกซื้ออุปกรณ์มาประกอบตามที่เราคำนวณได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ค่า จุด ความถี่ตัดข้ามที่เหมาะสมของขนาดลำโพงนะครับแล้วก็ เสียงทุ้มนะครับ ลำโพง 8 นิ้วก็เป็นอยู่ที่ 2 กิโลเฮิรตซ์นะครับ 10 นิ้วก็ 1.5 กิโลเฮิรตซ์นะครับ 12 นิ้วก็ 1.2 กิโลเฮิรตซ์แล้วก็ 15 นิ้วอยู่ที่ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ รูปนี้ก็แสดงถึงกราฟบอกค่า L ค่า C นะครับที่ เกิดค่า impedance ในจุดต่างๆที่เท่าๆกันนะครับ นี่ก็ impedance ของลำโพงนะครับ แต่ว่าลำโพง 4 โอห์ม 8 โอห์ม 16 โอห์มนะครับ เหมาะสมที่จะใช้นะครับ กับ คู่ไหนนะครับเช่นคู่นี้นะ ก็จะเหมาะกับนะครับของ ตัว C 160 ไมโครฟารัดนะครับแล้วก็ คู่ต้องใช้คู่กับ L 2.5 มิลลิเฮนรี่เป็นต้นนะครับแล้วก็วิธีการดูก็ดูตามนี้นะครับ ไป นี่ครับเป็น เงื่อนไขในการเลือกใช้นะตัว L ตัว C นะครับก็คือ ให้ดู อิมพีแดนซ์ลำโพงนะครับแล้วก็กำหนดจุดความถี่ตัดข้ามนะครับแล้วก็ เลือกลำโพง ครับที่เราต้องการนะครับแล้วก็ หาจุดตัดของค่าทั้งสองนะครับแล้วก็ หาค่าความเหนี่ยวนำนะครับแล้วก็ ในกรณีที่เป็นระดับ2นะก็ต้องให้ คำนวณครับ แบบต่อเนื่องต่อไปนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นโครงสร้างวงจรแยกเสียงทุ้มแหลมชนิด 2 และ 3 ทางนะครับก็ให้มาดูรูปนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับเป็น วงจรแยกเสียงทุ้มแหลม แบบ2ทางลำดับที่1นะครับก็จะมีอุปกรณ์ ตามนี้นะครับ ตามรูปนะครับอันนี้เป็นรูปของวงจรจริงนะครับที่ เราจะบัดกรีลงใน วงจรในภาคปฏิบัตินะครับ ส่วน อันนี้เป็นวงจรแยกเสียงทุ้มแหลม ชนิดแยกเสียง2ทางนะครับเป็นแบบออเดอร์2นะครับก็จะเป็น วงจรตามนี้นะครับ ออเดอร์1ก็มีอุปกรณ์ตัวเดียวเห็นไหมครับ แยกเสียงนะส่วนออเดอร์2ก็มีอุปกรณ์2ตัวนะครับ ก็อันนี้นะครับ วงจรแยกเสียง แบบ3ทางนะครับแบบออเดอร์1นะครับ ก็จะมีทั้ง สูงกลางต่ำนะครับอันนี้สูงอันนี้กลางอันนี้ต่ำนะครับแต่ว่าเนื่องจากเป็นออเดอร์1ก็จะมีอุปกรณ์แค่ชุดเดียวนะครับขาละชุดเท่านั้นนะครับ ตามรูปอย่างนี้นะครับ ส่วนอันบนนี่ก็คือ สูงกับต่ำนะครับก็เป็นออเดอร์1ก็ใช้อุปกรณ์แค่ชุดเดียวหรือก็คือใช้ C ตัวเดียว นะครับ ก็ของรูปนี้นะครับ เป็น วงจรแยกเสียงทุ้มแหลม ชนิดแยก3ทาง ลำดับที่2หรือว่าออเดอร์2นะครับก็จะมี เสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำนะครับเสียงสูงก็ เนื่องจากเป็นออเดอร์2ก็จะมีอุปกรณ์ LC ต่อในลักษณะนี้นะครับ ส่วนเสียงกลางเป็น band pass นะครับก็จะมีอุปกรณ์ชุดนี้เป็น ตัวแยกเสียงแล้วก็เสียงต่ำนะครับเป็น low pass ก็จะใช้ชุดนี้นะครับ อันนี้คือหน้าตาของแผ่นปริ้นจริงนะครับที่ นำไปประกอบวงจรนะครับ หัวข้อต่อมาครับ วงจรป้องกันลำโพงชำรุดเสียหายนะครับ ก็ทำหน้าที่เป็นตัวป้องกันการชำรุดเสียหายของลำโพงนะครับซึ่งเกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของเครื่องขยายเสียงนะครับแบบ complementary ชนิดไม่มีตัวเก็บประจุเป็น output หรือว่า OCL นะครับก็คือเพราะว่าจากคุณสมบัติในการทำงานของเครื่องขยายเสียงชุดนี้เนี่ยนะครับแบบ OCL เนี่ยนะครับ จำเป็นจะต้องจ่ายไฟกระแสตรง นะครับให้กับวงจรชนิด3ขั้วก็คือบวกลบกราวนะครับแล้วก็ที่ output ของเครื่องขยายเสียงเนี่ยจะถูกต่อตรง กับลำโพงลงกราวทำให้ ในสภาวะการทำงานเนี่ยปกติเนี่ยเครื่องเสียงชนิด OCL เนี่ยที่ output เนี่ยเทียบกับกราวเนี่ยต้อง ไม่ได้ขยายสัญญาณเสียง นะครับ ในระหว่างที่ไม่มีสัญญาณไม่มีการขยายสัญญาณเสียงเนี่ยจะต้องมี แรงดันอยู่ที่0โวลต์นะครับหรือมากๆสุดเนี่ยอยู่ที่ 0.3 โวลต์นะครับ ซึ่งจะไม่ ซึ่งจะไม่ทำให้ลำโพงเสียหาย แต่ถ้าเกิดมีไฟตรงออกมามากเนี่ยทำให้ลำโพงเสียได้นะครับ ก็ให้เราสังเกตถ้าเกิดมีเสียงหอนนะครับก็คือนั่นคือไฟตรงออกลำโพงนะครับ มีการจับสังเกตแบบง่ายๆนะครับนี้ก็ทำให้เกิดการออกแบบวงจรป้องกันลำโพงขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นตัวกันชนนะครับก่อนที่ จะเกิด ก่อนที่ไฟตรงเนี่ยจะพุ่งออกลำโพงให้ลำโพงเนี่ย เสียหายนะครับ เพราะยังไงลำโพงมีโครงสร้างเป็นขดลวดอย่างที่ครูได้เคยอธิบายไปแล้วนะครับ เมื่อมีไฟจ่ายเข้ามาในขดลวดเนี่ยมันก็จะดูดเอา กลวยลำโพงเข้ามานะครับทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของ ตัวลำโพงทำให้เกิดเสียง ถ้าเกิดเป็นไฟตรงเนี่ย เรา มันก็จะดูดโดยที่ไม่ปล่อยเลยนะครับทำให้เกิดการความร้อนสะสมนะครับ เกิดความร้อนสะสมที่ตัวลำโพง และทำให้ลำโพงไหม้ได้นะครับ ซึ่งปกติเราสัญญาณเสียงเนี่ยมันเป็นสัญญาณแบบ AC ก็คือ มีบวกมีลบนะครับมันมีการกระเพื่อม จับดูดดูดปล่อยดูดปล่อยดูดปล่อยทำให้ ไม่เกิดการสะสมความร้อน แต่ถ้าเกิดไฟตรงออกมานะมันก็จะ ดูดลำโพง นะครับเกิดการดูดแบบนานๆจนทำให้เกิดความร้อนสะสม ทำให้ลำโพงไหม้ได้นะครับ ทีนี้มาดูใน block diagram ของวงจรป้องกันลำโพงนะครับ ก็จะมี ในส่วนของ เครื่องขยายเสียงนะครับแบบ OCL นะครับ ก็จะมี วงจรป้องกันลำโพงนะครับ แล้วก็ตัวลำโพงสองด้านนะครับ แล้วก็แหล่งจ่ายไฟฟ้านะครับ ส่วนที่เชื่อมต่อกันก็คือ นะครับสัญญาณเสียงฝั่ง ซ้ายนะครับ แล้วก็ สาย ground แล้วก็สัญญาณเสียงฝั่งขวานะครับ คือพอ ขยายเสียงครบหมดแล้วนะครับ ก่อนที่จะต่อเข้าลำโพง เราจะไม่ต่อตรงๆนะครับเพื่อเราจะใช้วงจรป้องกันลำโพงเนี่ยต่อคั่นไว้เพื่อป้องกันความเสียหาย ในกรณีที่ไฟตรงออกลำโพงมากเกินไปเนี่ย ตัววงจรป้องกันลำโพงเนี่ยก็จะทำการตัดเสียงนะครับ ไม่ให้เสียงออกลำโพงนะครับ ก็คือเหมือนกับเราตัด ลำโพงออกจากวงจรนะครับ ซึ่ง อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น รีเลย์นะครับ รีเลย์แล้วก็ใช้ IC นะครับ ใช้ IC ในการ ตรวจสอบแรงดันที่เข้ามานะครับ อันนี้คือ เครื่องขยายเสียงนะส่งสัญญาณมา 3 เส้นก็คือ ซ้ายขวา ground นะครับ IC เนี่ยก็จะไป จับสัญญาณมาเทียบกับ สัญญาณอ้างอิงนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามัน จับได้ว่าแรงเกินไปมันจะทำการสั่งให้รีเลย์นั้น ตัดนะครับทำให้เสียงไม่ออกลำโพง ลำโพงก็จะปลอดภัย ไม่ช็อตไม่ไหม้นะครับ นี่ก็เป็นการอธิบายแบบ สรุปนะครับให้ฟังนะครับในส่วนของ การแยกเสียงแบบทุ้มแหลม แล้วก็การป้องกันลำโพงนะครับ ก็พบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปครับ สวัสดีครับ